สวัสดีทุกคนนะครับผม Premkung นะครับผมวันนี้อยู่กับ Blue Lock Rivals นะครับผมเกมที่ทุกคนชื่นชอบกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้อยู่กับสไตล์ที่มีชื่อว่า kaiser นะครับผม
ก้มกราบฉันซะ บลูล็อก
ซึ่งสไตล์เนี้ยเป็นสไตล์ที่ผมแบบสุ่มเล่นๆแต่นั้นได้เฉยเลยนะผมก็เลยเอามารีวิวซะเลยนะครับผมคือมันเป็นตอนผมเลิกเล่นไปแล้วนะผมแล้วก็ลองมาสุ่มเล่นๆนะเขาแจกโค้ดนะตอนนี้ก็ยังเลิกเล่นไปแล้วเหมือนเดิมนะผมแค่มารีวิวเฉยๆนะ แล้วก็ Neo Egoist นางิกำลังจะเข้าแล้วนะผมอยากจะรีวิวมากๆนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ผมจะสุ่มได้ไหม นะผมแล้วก็ เขาไม่เรียกว่ารีวิวเดี๋ยวเขาเรียกว่า gameplay นะผมแล้วก็โฟใช้เป็นโฟลินนะโอเคนะยัดแค่เปลี่ยนสนามใหม่เหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะ
มาดิครับ
เข้ามาเล่นโอ้โหแล้วดูตัวกูอย่างมาดเลยครับ แม่ง ยักไหล่โคตรสูงครับ มา สเต็ปยังดีอยู่ครับผมนี่สเต็ปยังดีอยู่เอวยังหวานอยู่ มาเลยครับ Kaiser Impact เรียบร้อย ยิงจากครึ่งสนามยังเข้านะผมสำหรับสไตล์นี้แม่งโคตรเถื่อนหยุดเลยเว้ย เสียบปึ๊บโดนเฉยโดนเฉย skill ที่2นะผมเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะผมแล้วก็เราสามารถกดต่อได้และเป็นการ Impact อีกรอบหนึ่งนะผม ฮะ มันเบายังไงมันโดนเนื้อป่ะเปิดโฟลินแล้วกูวิ่งไว ส่งมาให้หน่อยเพื่อนแนนตีแล้วเนี่ย กูแย่งแม่งเลย <laughs> นี่ Kaiser Volley เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปอีกรอบนึงโอเค คุกเข่าแล้วกราบฉันซะ บูร็อก งอ เชียแม่งโคตรเท่นึกว่าเนมา ปุ๊บปุ๊บ ยัดเข้ ลูกตีจักรยานอากาศ แดกสิ่งนี้ซะผู้แพ้ ตั้มเข้าไป ยัดเข้อุ้ยมันแรงจัดเลยนะ skill เนี้ย แป๊บเดียวบอลเข้าประตู เสียบโอเค skill ที่2แม็กนัส ชุบ จงตายซะ Kaiser Impact แม็กนัสเรียบร้อยยัดเข้ เฮ้ย โคตรเท่ผม skill จะ cooldown เสร็จอีกแล้ววะเฮ้ยมัน cooldown ไวยังไง อ๋อปิงปิงครับผม ซึบ สิแตกสิ่งนี้ซะผู้แพ้ นำเข้าไป Kaiser Impact สวย โอเคนะผมอาจจะสไตล์ที่แบบไม่ค่อยโหดมากในตอนนี้นะแต่ว่าแม่งเล่นโคตรมันนะครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อยครับผม ปุ๊บแดดแดดแล้วก็ Kaiser Impact โอ้ยยัดเก้ สวยงามเลยลูกนี้ มิเกล kaiser เนี่ยคือแบบ น่าจะยิงแรงที่สุดในโลกนะผมจากคำพูดของโนอานะเพราะว่าโนอาเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งไงแล้วโนอาบอกว่ายิงแรงกว่าโนอาก็น่าจะยิงแรงสุดในโลกนะ หยุดมันซะ Kaiser Volley ผมสามารถแย่งเพื่อนได้ เฮ้ยมันโค้งยังอะ What the fuck อ้าวแล้วมาแล้ว อิกาคุริครับผม อิการาชิกุริมุ มาแล้ว ขั้นสุดยอดของฉัน มึงเข้ามาดิ โอ้โห มันมาจริงว่ะ ถ้าฉันแพ้จะเป็นพระสงฆ์ตลอดชีวิต ขอสรรเสริญพระพุทธเจ้า แม่งนี่ไงสัตว์ Kaiser Impact เข้าไปเรียบร้อย มันปรับอันนี้แล้วด้วยครับ ดูดิ เสียบเข้าไป คือแบบมันปรับให้มือประตูแบบออกเข้าใหม่ไม่ได้แล้วนะครับผม ถือว่าดี ดีพอสมควรนะผมสำหรับอัปเดต และ Kaiser Impact เข้าไป โอ้ย ไม่โดน ชิบหายแล้ว Kaiser Impact โอ้โห นายก็เป็นผู้ใช้ Kaiser เหมือนกันเหรอวะ แต่กูเหนือกว่ามึงอะมาดิ Kaiser Impact อึบ อึบ โอ้ย แม่งเฮ้ย Kaiser Volley เข้าไป โอ้โห ไม่เข้าอีเสียบเข้าไป แดดแดด Kaiser Impact ตัว เออ คือมาดีครับโอ้แล้วกูได้ ulti ด้วยแม่ง โคตรจะสุด โคตรจะ very good เขาไม่มีกองหน้าด้วยเสร็จกู ระยะนี้ไม่มีพลาด คุกเข่าและกราบฉันซะ บูร็อกเออเย็ดเคแม่งเฟี้ยวจัด skill แรกปุ๊บ แดกสิ่งนี้ซะพวกมึงอะไอพวกขี้แพ้ Kaiser Impact เข้าปะวะอย่าบอกว่าไม่เข้านะ เรียบร้อยไม่เข้าได้ไง มึงทำอะไร มึงยอมแพ้กูแล้วเหรอ ถึงเวลาตายของพวกแกแล้วล่ะ Kaiser Impact Magnus <laughs> แม่งเท่เกินไปเปล่าวะเชี่ย โอเคนะผมเป็นไงครับผมสำหรับ Kaiser นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยละกันนะผมตอนนี้ มิเคลไคเซอร์ ขออนุญาตลาไปก่อน คุกเข่าและกราบฉันซะ บูร็อก